สบายดีทุกคนอุ้ยยังหว่านะคือมันนี้อ n นจะมาลอโอเคสบายดีนี่คอยเอง NG 음. <laughs> <laughs> เฮตอนนี้ก็อัดนำแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวเอ็นจีจะออกไปกินข้าหลังจะดท้ายให้เบิ้งว่าจะเป็นอะไรตอนนี้ก็ขออ๋อทานาหน่อยนึงก่อนเนาะแปรงผมก่อนผมยุ่งเห็นแล้วเราไปเจอกันเนาะทานแทนโอเคเนาะเร็วเรียบร้อยแล้ว ก็คือประตังจังมื่อกี้แต่ก็โอเคคือ,น,อน,น้องเมือนอีแอจี้ก็คือจะมาพาเบิ้งห,อห้องหนหนึ่งเนาะคือแองจี้ใหญ่เขามาอยู่หอพักอ่าเมื่อวันซือนเนาะเป็นสองเมือแล้วเดีแอจี้สิรีวิวให้เบิ้งน้อยหนึ่งเนาะคือหอพักนี้จะอยู่กันสี่คนเนาะแต่ว่าจะไป เขาเจ้าก็ปาน,น,นเ,นเนป็น,นเพราะว่าโซงโควิดเนาะก็เลยยังบเปื้อนเทียนกันเลยค่ะแต่ก็เลยบมาเนี๋ยให้เบิงเด้อแป๊บนงนี่นอกกระโปูไม่อย่างหลายเพราะว่าอันที่อยูย่คนเดียวก็จะประมาณนี้เนาะก็ยังมีเครื่องของข้าเจ้าที่ข้าเจ้าเคยยู่หอนีมน่มากอนแล้วก็จะมีเครื่องอะไงต่างๆมีถุงเทียนไม่อย่างธรรมดาทั่วไปเนาะก็จะประมาณนี้แหละเพราะว่าไู่อย่างหลายนนละี่ก็จะเป็นวิวของระเบียงเนาะ้างหลัง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่แอนที้ยุสันสองเนาะมันในอากาศดีสุดเลยตัวล่กับโบไดมี่อย่างเเนาะเพราะว่ายุคนเดียวได้กันเลยงงๆน,นิดนึงแต่ว่าก็จะมีคนเข้ามายุน้ำพันแหละตอนนี้ก็ยังยุคนเดียวยู่เนาะ ดีเลยกรบอมีอย,าาย่างไรนะเดี๋ยวสิพาเอาไปกินเข่าแล้วก็เสิบปซื้อเครื่องหนึหนง่นะโอเค อที oh, no ious, ่ายุส hmm. oh, ันสองเนี่ยก็เลยลงมาง่ายนอยนึงอันนี้เป็นฟูกดตหนันะแต่ว่าใครจ้กินกับแซลมอนเนาะโคตใดนะจริงๆันได้กคตี่เบิ้ล เราจะย่างออกไปประตูทางหน้าเนาะแต่วัน anjipa เ,เ,เนี่ยออกไปทางนี้ใช้เบิง่งละอันนี้จะเป็นตึกที ngu ช่วงนี้นะักศึกษาบุญยุหลายนะเนาะตอนนี้มิดๆหน่อยทางนั้นจะเป็นตึกทรายเนาะแทนจะให้เบิ่งนี่ทางหนัาจะเป็นตึกทรายทางนี้จะเป็นตึกยิงนเนานะนนะมันก็นจะมีน่องนะมือนอี่นะี่ยล้มแห้งไหวผมอยู่อ่ะ เรวจะออกไปทางนอกนี่เนาะที่กระถ่ายเป็ออปนระยะระยะให้เปึงเพราะอยากบ่มีเทสด้านหลังแอนจีก็คือจะเป็นอ่าองการปกครองนักศึกษาเนาะที่แอนจี้มายืนน่ะเอาเสีออกไปทางหน้ากันนี่เราซื้อจะไปกินอาหารเขาเปียกทีเอินว่าไก่ห่อแล้วก็เสพแล้วก็ทอดทูกแล้วก็ จิมากตอนแหละหานที่มันมีฟุตนีเนาะหานนี้เนาะ<ว>เดี๋ยวไปกันเ้ขาเปียวหมูกรอบนั่งนี่เลยดีกว่า โอเคเมื okay, okay, ่อกี้เขาก็กินแล้วเนาะเปี่ยวบุกครบเฮียเจนี่จี้กำลังจี้ยางไปสื่อเครื่องอุปกรณ์เข่าหอบักน้อยนึงเนาะเพราะว่ามันยังบุกบครบนะตรงเดลยครบเพราะว่าพื้นจะไังคนแล้วก็เกงเสื้อเขาเก่าเนาะแบบนี้แต่มันครบเบิรดเกียมเบิร์ดนะค้างนี่เอ็นจีกับคือย่างทุกทุกมือเลยเนาะว้าเป็นคนขี้ลืม ต้องถัาเสือันึงเราก็ต้องลืมมันนึง่งก็ต้องได้ออกมาซสืออีกนะนีะ่ากมึนเลย ข้าก็เลยซื้อเครื่องมาแล้วเนาะก็มีกำลังเสียรับหอบโอเคตอนนี้ข้าก็มาหอดหอบของข้าเลยนะตึ๊กเหาแล้วซื้อเครื่องมาเนาะ,ะยานมาโอเคช่วงน,นี้บุได้เฮ็ดอย่างเนาะเดี๋ยวเราดูลอง i'm a savage okay เออสักมาเราเห็นอยู่แต่กูไม่อย่างไรกะประมาณนี้แหละสำหรับมืงหนึ่งก็จะมีมิดเลยเราบอกดังกะบปแล้เพราะว่าเก่งเจอเขาเจ้าช่วงนี้กูไม่อย่างไรเนาะต้องอยู่ห้องคนเดียวนี่แหละแล้วก็ถ้าไปโรงเฮียนเนาะเอจิเฮ็ทร็อกไปโรงเฮียนได้เพราะว่าโรงเฮียนไอจิเขาสองบอลองเฮียนอ่าให้นึงของอจิกะเขาแล้วจะสิ้นแล้วเนาะช่วงนี้กูไม่อย่างไรกะ ไปซื้อเครื่องแล้วก็เขามาหอหหมแล้วก็มาเห็นหนังสื้อทนวนกับรางกับเซตคลิปนี้ให้เบิ่งหนึ่งเราเพราะว่าประเทศรุดด่นละจะกลับมาครั้งแรกโอเคแล้วก็มันยังไง้วเนาะโอเคอั้มขึ้นมาไม้ยังไงเนาะโอเคนะ ขอตัดจบเพียงเท่านี้เจอกันใคนคะลิปหน้า